ครับก็สวัสดีพงไว้เมืองเก่านะครับ คลิปนี้นี่ก็สิพามาเบิ่งกับ พามาดูอิซากิไถนานะครับผม หางห้าครับนี่ บ่เห็นสิต่างกับหางหกหม้องใดเลย หางห้านี่ผมเชื่อครับ ต่างกันแค่ผานเดียวนี่ก็เข้าเลิกหลายกว่ากันเดะครับ ไถใส่ต่อเฟืองรถเกี่ยวเบิ่งแล้วครับ จากประสบการณ์จริงครับนี่ หญ้าหลายมันก็สิเป็นก้อนประมาณนี้แหละครับ เป็นไงครับหางห้า ห้ามไปเลย <laughs> เงียบห้องกลาง เงียบห้องกลางมันสิเลี้ยงไว้ครับ มันสิบ่ปล่อยลงสุด ผู้ใดแหกหางหาตรง นี่ถือว่าสุดยอดเลยเดะครับ ปรมาจารย์ในขั้นหนึ่งละ ผู้ใดแหกหางหาตรงนี่ครับ แหกนี่ก็คือเปิดข้องแรกนะครับ จับงานตรงกลางครับ นั่นแหละครับ ภาษาอีสานเพิ่นสิเอิ้นว่าแหกครับ มันก็สิประมาณนี้แหละล่ะครับ อย่าว่าเด้อว่าสิไถให้เดียว ไถให้นี่ให้เบิ่งแหน่นี่ ให้น้ำหลายหลายนี่ อิซากิ สั่นแหน่นะครับ ย่างเนาะ เทอร์โบในตัวเลยครับนี่ เทอร์โบครับนี่ครับคันนี้ เก็บหัวครับ ก็ถ้ามีโอกาสก็สิสอนการบ่แม่นสอนนะครับ แนะนำก็สิแนะนำการกบร่องห้องกลางนะครับคันมีโอกาสนะครับ ถ้าบ่มีก็แล้วไปครับ นี่ครับผู้ลางคนก็เก็บสองข้องผู้ลางคนก็เก็บข้องหนึ่งผู้ลางคนก็เก็บสามครับเกียดกบก็มีครับผู้ลางคนเกียดกบเลยบ่เก็บเอาก็สิประมาณนี้ครับแต่ของผมเก็บข้องเดียวครับข้องเดียวก็เนียนคือเก่าครับเพราะว่าผิดแล้วยังคือเก็บจั่งซี้ผมงงครับอันนี้ผมบ่เห็นจั่งซี้เดะครับเทคนิคไผเทคนิคมันล่ะครับพวงมาลัยแน่นดีอยู่ครับคันนี้ก็สิเหลือมุมครับแต่แล้วผมแหกให้มันเบิดห้องกลางที่ผมสิแหกไถไปเบิดเลยไหมครับนำขอบผมสิบ่มาเฮ็ดจั่งซี้ครับเพราะว่าเสียเวลาครับอันนี้ก็แล้วแต่ครับเทคนิคไผเทคนิคมันแต่เทคนิคผมก็บ่เฮ็ดจั่งซี้หรอกครับคันไถนาฮุดผมสิเฮ็ดจั่งซี้ครับไถนาฮุดนี่คือไถเพิ่นสิไถเจ้าของนาสิไถสองรอบอะนะครับคันไถสองรอบผมสิจ่งร่องกลางไว้ครับแต่ถ้าไถรอบเดียวผมสิบ่จ่งไว้ครับก็สลับปีกันไปเรื่อยเรื่อยแหละครับปีต่อไปก็จับงานจากตรงกลางปีต่อไปก็จับงานจากตรงขอบครับมันค่อยบ่โนนครับรักษาพื้นที่นาไปนำครับ <laughs> โอ้นี่ครับสลักขี้เหี่ยครับ นี่ครับเก็บสามข้องครับพอดี พอดีเบิดพอดีงามพร้อมครับ ผู้ลางคนแล่นไปจั่งซี้เพิ่นก็ถอยกลับครับบ่ยกหางเพราะว่า ห้องห้องสิไถ หางหลังนะครับมันสิกลบกันพอดีครับ แต่มีวิธีการกลบเดะครับนี่ เอ่อถ้ามีโอกาสก็สิ ทำเฮ็ดให้เบิ่งเนาะครับ ครับเอาใบมีดลูบครับ ลูบแล้วดึงถอยครับ นี่ครับการเก็บมุมแต่ละคนบ่คือกันครับ เสียงท่อครับเสียงท่อเสียงท่อ แล้ว สิยืนอยู่นี่ครับจะท่าเบิ่งสิได้ท่าท่าเบิ่งร่องกลางครับมันสิซื่อกันบ่ นี่ครับ ก็สิประมาณนี้ครับผม เรียบร้อยครับผม ก็สิประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วครับนี่ โอ้ดินเหนียวครับดินเหนียว ดินจั่งซี้บ่มีค่าครับนี่ก้อนหินข้างล่างนี่ ดินน่องก็จริงครับแต่บ่คา ข้างล่างมันแก่นครับ นี่ครับห้องกลางซื้อดีวะ คนยางนะครับ นิวล็อก ครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปเล่นกีฬาก่อนครับ สวัสดีครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อยากดังอยู่ครับ แต่มันบ่ดังครับ เพลงเดียวได้ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามอยู่ที่นั่นครับ สวัสดีครับ